ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ นี้ผม ก็มากับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตู้ อีโว มาใหม่นะ จะเข้าไปดูกัน ชุด แฟชั่นกรีก อัสดง ไม่เหมือนชุดพระมากกว่า ถ้าใส่หัวไซตามะนี่ก็เดินบิณฑบาตได้เลย นี่ครับมาใหม่ เกาะทองนะครับเพราะใครๆก็หลาย วันนี้เราจะมาสุ่มกัน แต่ผมมีเคล็ดลับอย่างหนึ่ง เคล็ดลับที่จะบอก ลองไปเปลี่ยนตัวละคร เปลี่ยนตัวละครเป็น เป็นบอท เราให้สุ่มช่วงเวลาประมาณตอนนี้ตีหนึ่ง แต่ช่วงเวลาจริงๆน่าจะสุ่มช่วงประมาณตีสองตีสามตีสาม เคยสุ่มแล้ว ออกง่ายอ่ะ เดี๋ยวจะไปดูว่าวิธีผมจะ เพราะเกาะทองน้องๆก็น่าจะรู้กันแหละ ผมมีเพชรอยู่ทั้งหมด ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพชรนะ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีทั้งเหรียญ ไม่มีทั้งอะไรเลย จะไปดูว่าวันนี้เราจะหมด เปลี่ยนแล้วนะ เอาครับทำการเข้าใหม่นะ ไปเปลี่ยนเป็นตัวบอท เดี๋ยวดูกันว่าเราจะหมดกี่ ครั้งก่อน นี่ครับ ครั้งแรกครั้งเดียว ได้เหรียญ เหรียญมาแล้วนะ หนึ่งอัน อ่ะ ดูอันที่สอง ไป เกลือ ห้าครั้งเลยนะ เอาห้าครั้งเลย นี่ครับ ได้มาแล้วหน้ากาก ไม่เชื่อไม่รู้นะ ลองดูนะ ได้หน้ากากมาแล้วนะ หนึ่งอัน บางคนหมดไปเป็นพันเพชรนะ เป็นพันบาทนะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้หน้ากากเลยนะ ไม่เชื่อเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง ครั้งหนึ่ง อ่ะ เกลือ ห้าครั้ง เกลือ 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 นี่ครับ ได้เหรียญมาอีกหนึ่งนะ ได้มาเท่าไหร่ละ ได้มา <coughs> ได้นี่มาหนึ่ง ได้เหรียญมาสองนะ ห้าครั้ง ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ นี่ ได้อีกแล้วครับ ไง ไม่เชื่อไม่รู้ ตั้งสติก่อน น่าจะแดงๆหน่อยนึงนะ ไม่ต้องตกใจ ช่วงนี้อากาศหนาวบ้านพี่หิมะตก ได้มาสอง ขาดอีกอันเดียวนะครับ หน้ากากขาดอีกอันเหรียญอีก ห้าเหรียญ เหรียญ นี่พี่ขาดอีกแค่ เหรียญเดียวนะ เดียวอีกเหรียญเดียว เอา เอาแบบทีเดียวเลยดีกว่า ดูดิว่าพี่จะได้ไหม ไป ไม่ได้ อีกทีดิ ไว้ ไม่ได้ เอาห้าครั้งแล้วกัน ได้ โอ้โห ไม่ใช่เว้ย ได้เหรียญ ได้หน้ากากมาอีก ตอนแรกพี่มีเท่าไหร่วะห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเพชรนะ ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ สลับนะสลับ ไป ห้าไปเลยไม่ให้เสียเวลา ไม่ได้ จะไม่ได้จริงๆหรอได้แล้วครับ ที่หมดไปทั้งหมด เท่าไหร่วะกดเครื่องคิดเลขก่อน ที่มีตอนแรกอยู่ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพชรนะ ตอนนี้พี่เหลือ หนึ่งพัน สามร้อย เจ็ดเพชร พี่หมดไปทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เพชร ป่ะเราไปแลกชุดทองกัน ก็ผมว่าหลายๆคนอยากได้ชุดนี้ เอาอะอันอื่น มันก็มีเอฟเฟกต์อะไรเป็นสีดำ อันนี้ก็สวยนะแต่ เราเล่นเราก็ใส่ชุดเดียวอยู่ดีอะถูกไหม ว่า แรกแล้วนะครับ ได้มาแล้ว ใช่เลย ก็ไม่มีอะไรนะครับรอวันที่ยี่สิบสอง ต้องหลังจากช่วงเวลาตีสี่ถึงวันเอ้ย เจ็ดถึงแปดใช่ไหม ได้ตัวละครใหม่ จะได้อะไร อ่ะเดี๋ยวเราใส่ชุดนี้ เนี่ยตัวละครก่อน ตัวที่พี่เล่นอยู่ก็เป็นฮายาโตะนะ
Everything for the family.
โตะแต่งตัว กัน เท่ไหม ครับ
Come meet my blade.
เท่ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ พี่มารีวิวให้ดูแล้วกัน แล้วเดี๋ยวพี่ใส่ชุดนี้ไปลงแรง ว่า หมดทั้งไปหมดไปทั้งหมด ที่มีอยู่ตอนแรก ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพชรนะ ตอนนี้เหลือ พัน สามร้อยเจ็ด เพชรหมดไปทั้งหมดก็ สี่พัน สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ก็ใครอยากได้สูตรนี้ลองไปใช้ดู แต่งตัวเปลี่ยนตัวละครใหม่ก็ สุ่มช่วงในเวลาประมาณสัก ตีสองตีสามถ้าน้องๆนอนดึกก็หาวันเวลาว่างเสาร์อาทิตย์ แต่วิธีใครวิธีมัน พี่ว่าช่วงเวลานี้พี่สุ่มอาจจะสุ่มง่ายก็ได้ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าเกิดมีอะไรมาใหม่ ที่น้องอยากสนใจที่ให้พี่รีวิวของตัวไหนก็คอมเมนต์กัน
Time to slice and dice.
ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ และเดี๋ยวจะทำคลิปดีๆแบบมาให้ดูกันบ่อยๆ ช่องบอลเลสโซนรูปชื่อบอลเลสโซน ถ้า Facebook ก็เป็นชื่อบอลเลสโซนเหมือนกันนะครับ จะมาถ่ายทำให้ดูเรื่อยๆ แล้วก็ฝากอีกแคนก็คือ แอดวัน ชื่อเพจเหมือนกัน จะลงจะมารีวิวของใหม่ๆให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เจอกัน ไปแล้ว